ต่อไปเป็น คู่มือโสดาบันนะในหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบหัวข้อที่ยี่สิบแปดนะ อริยมรรคมีองค์แปด ใน หน้านี้พระองค์อธิบาย เกี่ยวกับมรรคแปดนะรายละเอียดในมรรคมีองค์แปด นี่คือหนทางอันประเสริฐนะ แปดหนทาง อันนี้เราควรจะท่อง ทรงจำให้ได้นะ ให้คล่องปากขึ้นใจเลย อย่างน้อยจำหัวข้อให้ได้แล้วก็จำหลักๆของมรรคแปดให้ได้นะ ก็มรรคแปดนี่เป็นตัว เป็นตัววัดเลย ที่พระสารีบุตรว่า ตรัสตอบพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ใครที่ประกอบพร้อมแล้วด้วย อริยมรรคมีองค์แปดเนี่ยมีชื่ออย่างนั้นมีโคดอย่างนั้นเนี่ย ท่านเรียกผู้นั้นว่าเป็นโสดาบันซึ่งพระเจ้าก็รับรองคำพูดนี้ ในหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าอันนี้เป็นชื่อแทน ความเป็นโสดาบัน ผู้สมบูรณ์แล้วด้วยทิฏฐิสมบูรณ์แล้วด้วยความเห็น สมบูรณ์แล้วด้วยทัศนะ ไล่มาจนถึง ยืนอยู่จุดประตูแห่งอมตะ พระโสดาบันเนี่ย ยืนอยู่หน้าประตูอมตะแล้ว ในหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เป็นเรื่องของสังโยชน์สิบ ฉันทะความพอใจ เครื่องร้อยลัด สิบประการ ในเรื่องของความเห็นผิด ความสงสัยลังเล ในมรรคและปฏิปทาเส้นทาง ความเห็นผิดในเรื่องขันธ์ห้าว่า มั่นคงถาวรไม่แปรเปลี่ยน การมีข้อปฏิบัติทางกาย วาจาที่ไม่ถูกต้อง ไม่เป็นไปพร้อมเพื่อนิพพานนะคือตัวศีลปตปรามาส ตัวกามฉันทะ คือความพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสห้าช่องทางของกาย และพยาบาทคือความไม่พอใจ ในห้าช่องทางของกายอีกเหมือนกัน นี่เป็นสังโยชน์เบื้องต่ำห้า การเข้าไปมีอนุสัยใน ทั้งห้าข้อนี้เป็นตัว สังโยชน์ที่แท้จริง สังโยชน์เบื้องสูง คือตัวรูปราคะอรูปราคะมานะ มานะความถือว่าตัวเราของเรานะ อุทธัจจะ ก็อวิชชา นะนี่เป็นสังโยชน์เบื้องสูง วันนี้ก็โสดาบันก็พอเท่านี้ก่อนนะ